คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบตัวเลขเลยสำคัญเลยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม หกสี่ นะครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับ จาก สิบสอง งวดเป็น สิบสาม งวดนะครับ เป็น สิบสาม งวดนะ ดูสถิติร่วมกันนะครับ แล้วรวยไปด้วยกันนะครับ นำเอาไปเทียบนะ ในส่วนของหลักหน่วยล่างใช่ไหมอ่ะ เรามาดูกันต่อครับ วิธีการคำนวณว่าคำนวณยังไงนะครับ สิบหก สิงหาคม หกสี่ ครับ ที่ออก ศูนย์ สี่ หก เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง ตัวล่าง สอง สาม ครับ เราใช้ในส่วนของหลักหน่วย หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ คูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อย อ่า หลักสิบ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งครับ บวกกันนะ ก็เป็น เจ็ด บวก ห้า เป็น สิบสอง สิบสอง บวก ศูนย์ ก็เป็น สิบสอง ได้ผลรวม สิบสอง นะ สิบสอง บวก ศูนย์ สักครู่ครับ สิบสอง บวก ศูนย์ คงที่ครับ เป็น สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก หนึ่ง คงที่เป็น สาม ใส่ สาม สาม บวก หก เป็น เก้า เก้า บวก เก้า เป็น สิบแปด ใส่ แปด แปด บวก สอง คงที่เป็น สิบ ใส่ ศูนย์ ศูนย์ บวก หนึ่ง ได้ หนึ่ง ครับ ได้ สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ครับ สอง สาม เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง กันยายน หกสี่ ครับ ออก หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้า สอง ตัวล่างออก เจ็ด เก้า ครับ เด่นหน่วยล่างใช่ไหมครับ เลขเก้าครับ เลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะครับ เห็นไหมครับ ต่อมา หนึ่ง กันยายน หกสี่ ครับ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด ห้า สอง สาม เจ็ด เก้า ครับ สี่ บวก เจ็ด บวกด้วย ห้า สอง สิบ ก็คือบวกด้วย ศูนย์ นะ บวกรวมกันได้ สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด บวก ศูนย์ คงที่เป็น สิบเอ็ด ใส่ หนึ่ง ครับ หนึ่ง บวก หนึ่ง เป็น สอง สอง บวก หก เป็น แปด แปด บวก หก เป็น แปด บวก หก เดี๋ยวก่อนนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดครับใส่เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ได้หนึ่งสองแปดเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้าสองตัวล่างเก้าศูนย์ หลักหน่วยล่างคือเลขศูนย์ครับ เห็นไหมครับ เข้ามาตรงเป๊ะเลย สิบหกกันยายนหกสี่ครับ ออกศูนย์เจ็ดศูนย์ เก้าสามห้าสองตัวล่างออกเก้าศูนย์นะครับ เก้าบวกสามบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปดครับ แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ ได้ สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่ง สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ ออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างออกแปดสามนะครับ เลขสามเห็นไหมครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมปีหกสี่ครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสามนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกด้วยสอง แปดเก้าเป็นสิบ ได้ผลรวมเป็นสิบครับ สิบบวกหนึ่ง สิบบวกศูนย์เป็นสิบใส่ศูนย์ครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกใส่หก หกบวกสอง หกเจ็ดเป็นแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้าครับ ได้ศูนย์หนึ่งเจ็ดหกแปดเก้าครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปดครับ เลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ สามบวกเจ็ดบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ บวกลบกันได้เท่ากับ สิบสี่ครับ สิบสี่บวกศูนย์คงที่เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม ได้สี่ห้าหนึ่งศูนย์สองสามครับ สี่ห้าหนึ่งศูนย์สองสาม หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ออกศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้าครับ หลักหน่วยล่างคือเลขห้าครับ เห็นไหมครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้า ศูนย์บวกสามบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่ บวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ ได้ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์คงที่เป็นเจ็ดครับ ใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกครับ ได้เจ็ดแปดสี่สามห้าหกครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ดครับ เรามาดูนะครับ เลขเจ็ดใช่ไหมครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวละห้าเจ็ดครับ เจ็ดบวกหก เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าได้ผลรวมสิบห้าครับ สิบห้าบวกศูนย์คงที่เป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ห้าหกสองหนึ่งสามสี่นะครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตารางออกแปดสอง นะครับ เลขสองครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่ครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปดสองตารางแปดสอง สองบวกห้าบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกที่หกครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบสามครับ สิบสามบวกศูนย์ของที่เป็นสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งของที่เป็นสี่ สี่บวกหกเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ได้สามสี่ศูนย์เก้าหนึ่งสอง สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ ออกหกสามเก้าสองสามห้าสองตารางออกแปดสามนะครับ เลขสามครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสี่ หกสามเก้าสองสามห้าสองตารางแปดสามครับ สองบวกสามบวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์ บวกรวมกันได้เท่ากับ ห้า ห้าบวกศูนย์เป็นห้าครับใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองใส่สอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ห้าหกสองหนึ่งสามสี่ครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ครับ ออกแปดหนึ่งเก้าศูนย์หกแปดสองตารางออกสามหก นะครับ เลขหกครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ ศูนย์บวกหกบวกด้วยแปดสองสิบหกบวกที่หกครับ บวกรวมกันได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์คงที่เป็นสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งที่เป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกสองที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งครับ ได้สองสามเก้าแปดศูนย์หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ เรามาดูนะครับ ออก แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองเก้าเก้าสองครับ เลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าครับ แปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้าสองเก้าเก้าสอง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกด้วยเก้าสองสิบแปดก็คือบวกด้วยแปด หกบวกแปดเป็นสิบสี่ได้ผลรวมสิบสี่ครับ สิบสี่บวกศูนย์ ก็เป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกหนึ่งของที่เป็นห้า ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าของที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งของที่เป็นสามได้สี่ห้าหนึ่ง ศูนย์สองสาม สี่ห้าหนึ่งศูนย์สองสาม สักครู่นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกเก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ เลขศูนย์มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดสองตัวล่างสามศูนย์ สามบวกศูนย์ได้สาม แปดสองสิบหก บวกได้หก สามบวกหกเป็นเก้าได้ผลรวมเป็นเก้านะ เก้าบวกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งที่เป็นแปด ได้เก้าศูนย์หกห้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์หกห้าเจ็ดแปดครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออก ศูนย์เก้าแปดห้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างออกห้าเจ็ด เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดสองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับ เรามาดู ห้าบวกเก้าเป็นสิบ สิบสี่ สิบสี่บวกด้วยเจ็ดสอง สิบสี่ก็บวกอีกสี่ก็เป็นสิบแปด ได้ผลรวมสิบแปดนะ สิบแปดบวกศูนย์คงที่เป็นสิบแปดใส่แปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด ได้ <coughs> แปดเก้าห้าสี่หกเจ็ด แปดเก้าห้าสี่หกเจ็ดครับ สิบหก เอ่อ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด เลขเจ็ดครับ มาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าครับ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างออกศูนย์เจ็ด เก้าบวกศูนย์ได้เก้า เก้าบวกด้วยห้า สอง สิบก็คือบวกด้วยศูนย์ ได้ผลรวมเป็นเก้านะครับ ได้ผลรวมเป็นเก้านะ ตามนะ เก้า เก้าบวกศูนย์คงที่เป็นเก้าใส่เก้าครับ เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้หกครับ หกบวกเก้าเป็น หกบวกเก้าเป็นสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสองที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด ได้เก้าศูนย์หกห้าเจ็ดแปดครับ นี่เป็นสูตรของเด่นในส่วนของหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สถิติสิบสามงวดติดครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ